สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะ วันนี้นุ้ยจะพามาดู Everest ค่ะ ราคา 1,704,000 บาท คันสีเทาจะว้าวขนาดไหน ติดตามชมกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ค่ะ เป็นแบบ Raptor ค่ะ FORD ค่ะ ชิ้นส่วนออฟโรดของนุ้ยคุณภาพสูง พรีเมียมทั้งหมดเลยค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับไฟสปอร์ต 3 จุดค่ะ เวลาเราเปิดประตูก็จะไฟสว่างขึ้นค่ะ เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวรถค่ะ ต่อมาเลยค่ะ เป็นไฟขนาดใหญ่เลยค่ะ มีไฟแคมซีค่ะ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED ค่ะ เป็นไฟตัดหมอก LED ค่ะ ตัวนี้ค่ะ มีระบบขับขี่ขั้นสูง Stop and Go จาก Ford เลยค่ะ เรามาดูช่วงล่างด้านล่างกันบ้างค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นยางเทพเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะนุ้ยเปลี่ยนแม็กใหม่เลยค่ะ เป็น Hot Tire ค่ะ ลบออฟค่ะ 44 ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นล้อแม็กของแท้เลยค่ะนำเข้าเลยค่ะ ยางค่ะมาพร้อมกับยาง AMP ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า AMP ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยาง 33 คูณ 12.5 R20 ค่ะสำหรับนักแต่งโดยเฉพาะเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเท่านั้นยังไม่พอมาพร้อมกับตัวปีกนกหยงค่ะ เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ควบคุมตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่งกับนุ้ยจบทุกคันค่ะ เทพมากๆเลยค่ะหรูมากเลยค่ะ รถคันนี้เจ้าของรถพี่สุริยาค่ะ ไม่เอาลูกค้าบอกว่าพี่ไม่ต้องใส่ซุ้มล้อค่ะ รถของพี่รออยู่แล้วค่ะ ต่อมาเลยค่ะ เดินตามนุ้ยมาเลยค่ะ มาดูบ้านหลังด้านหลังของตัวรถค่ะว่าด้านหลังของตัวรถจะเป็นแบบไหนบ้างค่ะสำหรับ Everest คันนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นไฟ LED ค่ะ ด้านหลังเลยค่ะ เป็นลมดำลูกค้าสังเกตไหมคะ เป็นลมดำแล้วก็มี ตัวหนังสือ Everest นะคะ เวลาไฟสว่างขึ้นค่ะ ตัวนี้จะออกสีดำค่ะ เพิ่มมิติให้ตัวรถเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะเปิดตัวประตูให้ดูค่ะ ใช้ได้ทั้งมือค่ะ แล้วก็เป็นแบบ hands-free ค่ะ ตัวนี้กว้างขวางนะคะเบาะปรับข้างหลังค่ะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ เวลาลูกค้าสมมตินะคะ อยากจะนอนด้านหลังนะคะ ตัวรถก็สามารถปู เพราะว่ามันเป็นแบบราบเลยนะคะ คุณลูกค้า ปูที่นอนหรืออะไรก็ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะนั่งเปิดคอมพิวเตอร์ทำงานได้หมดเลยค่ะ หรือว่าจะขนของสามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าแถวที่นั่งตรงกลางค่ะ ก็สามารถปรับพับได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างหลังค่ะมีฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จนะคะ 230 โวลต์นะคะ หรือว่า 12 โวลต์นั่นเองค่ะ ตัวนี้มีระบบของ Hand Free ด้วยนะคะ ก็คือใช้เท้านะคะในการปิดประตูก็จะปิดลงค่ะ แต่ว่าต้องมีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ หรือว่าอยู่ใกล้เคียงนะคะ หรือว่าเราล็อกรถนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้นะคะนุ้ยจะใช้มือปิดก่อนค่ะ เรามาดูด้านหลังตัวรถกันบ้างค่ะ ตัวนี้กว้างขวางค่ะ นั่งได้สบายเลยค่ะ ดูด้านบนค่ะ เป็น moonroof ค่ะ ตัวนี้ค่ะมี moonroof ค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันบ้างค่ะ เป็นหน้าจอนะคะขนาด 10 นิ้วด้วยกันค่ะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า มีระบบล็อกความเร็วค่ะ Stop and Go ขับขี่ขั้นสูงจาก Ford ค่ะ หน้าจอสัมผัสค่ะ หน้าจอสัมผัส 12.4 นิ้ว หน้าจอสั่งการขนาดใหญ่ค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ มี Ford Pass สั่งสตาร์ทในระยะไกลได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีคู่มือรถค่ะ จากตรงนี้ค่ะ สั่งการได้ทั้งหมดค่ะ มีออโต้โฮแล้วเรียบร้อยค่ะ โอเคนะคะ มีคู่มือรถค่ะ Android วิทยุนะคะ มีเดียนะคะ มาดูการเปิด moonroof กันบ้างค่ะ ตัวนี้นี่ค่ะ เป็นระบบ 2 ชั้นเลยนะคะ แล้วก็กดค้างไว้ค่ะ คุณลูกค้า ค้างอย่างนี้ค่ะ ก็จะเปิด โอเคนะคะ ตัวนี้ก็ปิดค่ะคุณลูกค้ามี2ระดับนะคะ เราสามารถเปิดกว้างแล้วก็แคบได้ค่ะ เราปิดตรงนี้ก็คือปิดค่ะ แล้วก็นุ้ยจะดูให้ดูผ้านะคะ ป้องกันการแสงเข้ามาในห้องผู้โดยสารมากเกินไปค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้รถไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ เวลาเราจอดไว้ในที่ร่มนั่นเองค่ะ หรือว่าเราออกต่างจังหวัดที่มีอากาศร้อนค่ะ เราก็สามารถปิดตัวนี้ได้ค่ะ ปิดได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะทำให้รถนะคะกว้างขึ้นนะคะ สนใจข้อเสนอพิเศษกับนุ้ยพระนคร ไม่ว่าลูกค้าจะแต่งแบบไหน ยก 2 ยก 3 ใช้ล้อขนาดไหน นุ้ยพระนครจัดให้ได้หมดค่ะ ลูกค้าสนใจดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ทัก inbox นุ้ยค่ะ หรือเบอร์โทรนุ้ย 065 935 3398 ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ